เราไปเรื่องเก้าล้านเนาะ ไม่นี่เพิ่นสร้างออกไปอยู่นอกหรือบ่
โดย
อ่าเพิ่นเอามาจากเส้นเนาะ
แปดเซน
แปดเส้นเนาะ
โดย
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
ยัง
ยังบ่ อ่าคือเส้นเท่าไหร่
โอ้โห
เดี๋ยวเขากายออกไปเขาก็จ่ายเพิ่น
เดี๋ยวออกไว้ข้างนอกก็จ่ายเพิ่นเติมพี่น้องเนาะ อ่าโถ่ ซ้ำนี่สามล้าน
เด้อน้อง
ให้
อนามัย
หัวเด้อ
อนามัยไว้ก่อนเนาะเผื่อขึ้นไปรับไม่ยากเลยพี่น้อง
มาแล้วเนาะไปประตูงามๆมื้อนี้พี่น้อง พร้อมกัน
ค่าเช่าเขาเบิ่งนี่
ประมาณสองสามมื้อนะ
สองมื้อสามมื้อ สามมื้อแล้วแล้ว
มีหลายคนอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าคือบ่กั้นห้องให้น้องเพิ่นแหน่ห้องนึงเป็นส่วนตัวเราว่าซั่น ก็เฮือนเพิ่นห้อมเนาะ เฮือนน้อยที่ไปกั้นหั่นก็บ่มีหม้องนั่งพุ่นแหละ
แม่น <laughs>
บ่กั้นก็ยาวแล้วน้องเนาะ แม่นบ่อยากได้อยู่บ่ห้อง
อยากได้
อย่าว่ากันเป็นห้องหอบ่
โดย
อยากเฮ็ดเป็นห้องหอเพิ่น
อ่า
เออพอได้ดีแม่ว่าซั่น
สิกันบ่ได้กันบอลจะนอนนี่บ่
โดย
อ่า
ก็เฮาเฮ็ดตามงบเนาะ
โอ้ยถ้าว่ากันนี่ก็มันงบจะบ่จะพอแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งก่อนพี่น้อง
อืม
ก็คือสิบ่พอดอกเนาะถ้าว่ากั้นห้องเนาะบ่บุญเนาะ
พอแม่น ยังจะไปจ่ายค่าไม้แปดเซนอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบุญลองไล่เบิ่งก่อนงบยังเหลือเท่าไหร่เนาะ งบเช่าละ
เพราะว่า มันเป็นมันก็บ่เป็นส่วนตัวปานใดแน่ว่าซั่นซะ
แม่น
น้องเพิ่นก็เป็นผู้เสพผู้สาว
อืม
นอนร่วมกันกับน้อง คนวะ
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สมว่าสร้าง อ่า สิชื่อสร้างสายจวดก็ว่าแม่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสายจวดสองพี่น้องเอ้ยทีมงานอยู่บ้านแก่งทอง มาบัดนี้โอ้โตมากออกเรียบร้อยเบิดแหละ อ่าไม้ต่อของน้าเพิ่นก็ เอามาเติมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไม้สี่แปด เพราะว่าเพิ่นออกไปเอาอยู่ทางเข้าบ้านเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อ๋อ ตอนนี้เป็นเวลาเวลา อ่าสิบ โมงกว่าๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้ทางคนสั่งบานประตูมาเพิ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า บานประตู แล้วก็อุปกรณ์หยังต่างๆแล้วก็พร้อมสีพี่น้องเอ้ยเนาะ สี สีครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาทาห้องน้ำพี่น้องเนาะ สีทางหนึ่งมาทาห้องน้ำ กับอุปกรณ์บานพับ อ่าล็อกก้อนพี่น้องเลย อ่าครบ บาน หน้าต่างเนาะหกบานพี่น้องเลย ส่วนวงยืนนี่ บานใหญ่สองบานพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวมา ใส่ อ่าตัว พักแล้วพี่น้องเลยเนาะอ๋อโธ่ สบายดีน้องหัว อ๋อ ไวขนาดเนาะสร้างเนาะ อ่าโธ่ เพิ่นเฮ็ดแต่จังโมงนี่น้อง
แต่หกโมง
อ๋อแต่หกโมงพอ
แม่น
อืม จะคนสร้างนี่
หกคน
หกคนพู
อืม
อ๋อโธ่ มือสองมือก็แล้วแล้วดิน้องเนาะ
<laughs>
อ่า เอาโดนดอกอ่ะนี่พี่น้องเอ้ยป้าโธ่ อืม ของนอนของแน่นลื้อทิ่มไปเลยเนาะ บ่มีหยังตกเสียเสียหายเลยบ่
บ่
ฮะ บ่มีบ่
บ่มี
<laughs> อ่านี่แหละทั้งบาบุญเอา อ่าบานประตูเนาะมาเบิ่งเบิ่งฮะ งามถือใจอยู่บ่
งาม
อืม แล้วก็สีเด้อ
โดย
ซื้อสีขาวมาทา เอ่อห้องน้ำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
แต่ว่าเหลือจากทาห้องน้ำก็จะทา อ่าไม้ จับเหลี่ยมพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นขอบขาว ตัดกับสีแดง อ่าสีแดงอย่างเพิ่นแผ่นไม้ฉลาบ สีแดง
แดงเชอรี่
แดงเซรีเนาะ อ่า อ่า มีแล้วเนาะ มีทั้งไอ้ ลูกกิ้งเนาะ แล้วก็บ้านพงบ้านพับอย่างนี้หมดเลย หมดไป สามล้าน กับ แปดสิบสี่พันพี่น้องเลยอ๋อล็อตนี่ อ่า เดี๋ยวบนชีหักลบ บวกลบคูณหารเนาะ ตอนแรกพี่น้องเลยเนาะเบิดไปเท่าไหร่ ล็อตไปแรกเก้าล้านเนาะ ไม่นี่เพิ่นช่างออกไปอยู่นอกเลยบ่
โดย
อ่าเพิ่นเอามาจากเส้นเนาะ
แปดเซน
แค่เส้นเนาะ
โอ้
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
ยัง
ยังบ่ อ่าคือเส้นเท่าไหร่
โอ้โฮ
เดี๋ยวเขากายออกไปเขาก็จ่ายเพิ่น
เดี๋ยวออกไว้ข้างนอกก็จะจ่ายเพิ่นเติมพี่น้องเนาะ อ่าโถ่ ซ้ำนี่สามล้านมาได้พี่น้องสามล้านแปดสิบสี่พันรวมทั้งสีแพงสีแน่ สีทางหนึ่งกะ อ่าห้าแสนถูกพี่น้องเนาะ
ภายนอกภายในเนาะสีขาวไปเลยเนาะ
ภายนอกภายในแม่น มาทาห้องน้ำ คือสิพออยู่ที่ห้องน้ำเนาะ อ่า ถ้าว่าเหลือ
โอ้ยเหลือพี่น้องเหลือห้องน้ำ
เหลือจากห้องน้ำก็จะมาทาพวก ขอบเหลี่ยม
สบายดี
อืม
มื้อเช้านี่มีแต่คนย่องว่าเรางามได้
อืม
เราละผม
อืม
เออแบบว่าโอ้เบิ่งแล้วดูดีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อืม
เพื่อนใกล้สิงามคนบ่ให้งามขึ้นว่า
<laughs>
เนาะเอาพี่น้องงามแบบธรรมชาติน้องเพิ่นก็ได้
อ่า
งามบ่ได้ตบบ่ได้แต่งเนาะ
อืม
ใช้สันเฮ็ดได้เอิ้น
เหลือ
ทีมสร้างเพิ่นบ่
ขอเหือขอแห้งสร้างแล้วน้องว่า
เอิ้นน้องหัวเอิ้นสร้างเพิ่นลงมาอันเบรก อ่าใบประตูแน่น้องล่ะ
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่
อันนี้
นอนเช็คไอ้อะกี้ก็ตก
ขอเหือขอแห้งแน่สร้าง เอาวงกลมลงให้แน่เจ้า
โดย
อาศัยกันนะ
จะคนก่อสร้างนี่ หกคน หกคน
หกคน
บ่เหยียบตีนกันบ่นี่เนาะ
เจ้าตะปา
ดูว่ามาบัดทีมเลยนี่เนาะ
ทีมใหญ่ เออ
ทีมงานมีกันหกคนบ่ เออมาลุมบอลเดียวเลยนี่พี่น้อง
แปลว่า ให้สำเร็จ
อืม
อาศัยกันมากี่มา
ไวๆนะบอกยังไง เอานั่นลงไว้ก่อน
ปุ๊บ ทำประตูงาม
ให้เพิ่นเอาผ้าเช็ดซะก่อนจังเอาขึ้นกัน
อ่า
ให้น้องหัวเอาสุกผ้าเปียกเช็ดเด้อน้อง
ให้ ให้นะ
อนามัย
หัวเด้อ
อนามัยไว้ก่อนเนาะเผื่อขึ้นไปรับไม่ยากได้พี่น้อง
เออ มาแล้วเนาะใบประตูงามๆมื้อนี้พี่น้อง พร้อมกัน
ค่าเช่าเขาเบิ่งนี่
ประมาณสองสามมื้อนะ
สองมื้อสามมื้อ สามมื้อแล้วแล้ว
มีหลายคนอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าคือบ่กั้นห้องให้น้องเพิ่นแหน่ห้องนึงเป็นส่วนตัวเราว่าซั่น ก็เฮือนเพิ่นห้อมเนาะ เฮือนน้อยที่ไปกั้นหั่นก็บ่มีหม้องนั่งพุ่นแหละ
แม่น <laughs>
บ่กั้นก็ยาวแล้วน้องเนาะ แม่นบ่อยากได้อยู่บ่ห้อง
อยากได้
อย่าว่ากันเป็นห้องหอบ่
เอ อ
โดย
อยากเฮ็ดเป็นห้องหอเพิ่น
อ่า
เออพอได้ดีแม่ว่าซั่น
สิกันบ่ได้กันบอลจะนอนนี่บ่
โดย
อ่า
อ่าเฮาเฮ็ดตามงบเนาะ
นี่ว่าถ้าว่ากันนี่ก็มันงบจะบ่จะพอแล้วพี่น้อง
เบิ่งก่อนพี่น้อง
อืม
ก็คือสิบ่พอดอกเนาะถ้าว่ากั้นห้องเนาะบ่บุญเนาะ
พอแม่น มันจะไปจ่ายค่าไม้แปดเซนอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบุญลองไล่เบิ่งก่อนงบยังเหลือเท่าไหร่เนาะ งบเช่าละ
เพราะว่า มันเป็นมันก็บ่เป็นส่วนตัวปานใดแน่ว่าซั่นซะ
แม่น
น้องเพิ่นก็เป็นผู้เสกผู้สาว
อืม
นอนรวมกันกับน้องกับแม่เลยจักได้ว่าซั่นซะเนาะก็
อืม
พี่น้องในคำนี้ก็ถือว่า
อืม
โอเคแหละเอาเอาผ้ากั้งเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะผ้ากั้งกั้งเอาเด้อน้องเด้อ
ที่พูด
เอาผ้า ผ้ากั้ง กั้งเอา
ปึ๊บ
เนี่ยเดี๋ยว
ไปงามเลยพี่น้องนะ
สร้างนี่อยู่ในบ้านบ่เลยบ่อ้าย เออ เพิ่นจับเหลี่ยมจับหยังใหม่เบิดเลยเนาะ
จับระดับไว้เลยได้ เพิ่นบ่ได้แม่นว่าเอาตอกใส่ซื่อๆได้
อืม
เพิ่นนุ่งเขียบเอาความเสี่ยง เพราะว่าไม้พาเซล่านี่มันคดบ่ได้มันแตกพี่น้อง
อืม
เนาะมันต้องละเอียดเด้ ไวเนาะสร้างเนาะ
โดย
โอ้ปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวเลยพี่น้อง เออ สงสัยน้องหัวเอาแจ่วบักพริกนะให้กินกับ
อืม
เนาะสร้างก็เลยเฮ็ดข้าวเฮ็ดข้าวนี้แล้วบ่พี่น้อง
<laughs>
โอ้ข่อยซื้อมาให้อยู่มื้อเช้านี่เนาะ
อ่า
ซื้อแนวกินมาให้เพิ่นอยู่ อืม เอาเพิ่นอันน่ะเอาน้ำมาให้สร้างก่อน
เอาได้ได้น้องละเอาอันนี้มาเลยสีกับอัน
ได้จักร้อยแล้วสร้างนี่
อุปกรณ์
ได้ร้อยห้าสิบ
ตัวนี้ก็
อยู่ได้ป่ะ
มา
เออ
นักเติบได้บ่คือหลายเอ้ย
เนาะ
ไปถล่มตารางพอแล้ว
ฝากลูกคอมเมนต์มาหลายๆพี่น้อง เออเฮือนงามเลยอย่าลืมเฮ็ดบันไดให้เราเด้อว่าซั่น
เรื่องโซล่าก็มา
เออบันไดจ้อยแจ้งบ่
บ้านประตูก็มาบานนี้โอ้ยเราครบสุดเต็มระบบ
เนาะ อ่าเอา
ว่าซั่นซะ
ก็คอยเป็นคอยไปเนาะพี่น้องเนาะเออเมื่อใดก็
เนาะ
เรียบร้อยเนาะ
ดีใจบ่เนาะ
ดีใจ
อืม
เออเอาเอาทิมมักระเบิดกันจักหน่อย นะคิดอยู่บ่ว่าสิได้ แบบนี้
บ่คิดเลยว่าสิได้
จวดจัดเนาะ
โดย
ภายในบ่ฮอดสองเดือนเนาะ
เดือนเดือนเดือนหนึ่งก็ยังบ่ผ่านจำบ่แม่นบ่ตุ ยังบ่ฮอดยังบ่ขวบเดือนจำได้นี่
อืม
เลย
เอาได้ใบอยู่พี่น้องเนาะ
เลย
เดี๋ยวบุญสิมาลองไล่เบิ่งงบประมาณ ยังเหลือนำบุญเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
เพราะว่างบยี่สิบล้านแล้วก็จ่ายค่าแผ่นไม้ชลาก็ เก้าล้านแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เก้าล้านเก้าล้านมาหักค่าสร้าง อ่าห้าล้าน
ห้าหก เลยห้าล้าน
เหลืออยู่หกล้านบาทนี่
เลย
เหลืออยู่หกล้านบาทนี่บาบุญ
ซื้อมาบ้านประตูบ่
มาซื้อบ้านประตูเบิดสามล้านปลาย
อืมสามล้านปลายก็ตกเหลืออยู่สองล้านปลาย
อ่า อืม มาจ่ายค่าไม้ตัวนี้อีกเด้บาทนี่
ทำไมยังบ่ได้จ่ายบ่จักเส้นสี่เส้น
ยัง ให้เซ็นไว้ก่อน
แปด
สี่เจ็ดเจ็ดสี่สามสอง
เห็นบ่ฮู้กันว่า เอามาแปดแปดเซนนี่บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ็ดสิบหรือแปดสิบเนาะ
ให้ช่างเพิ่นเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อน
เอาเนาะ
อืม
เอาขอสั้นทางง่ายขอตัวลำลาก่อนไปน้องเด้อเนาะ
โดย
พอๆกันคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องเนาะ สบายดี
สบายดี
ไปได้ช่างงามอยู่บ่
เห็นรอยยิ้มเราแล้วพี่น้องเนาะ เออเอาเอาเอาสู้ๆอยู่หลายเนาะ
สำนีแล้วเนาะ อ่า สุดยอดเลยเนาะ อ่า โอ้อยู่บ้านแก่งทองนี่สร้างลายเนาะ เออคักแล้วสาพี่น้องเลยเนาะ อืม
เออนับพี่ไป
กันตะบิดหัวหัวตะบิดจุกตะบิด
มาเบิ่งมุมข้างด้านนอกก่อนพี่น้องเนาะ
ชาวบ้านเขานำเนาะเลี้ยงปะนี่เลย
อืม
เปื่อย
ไปจุบนะ เออไปจุบกันไม่เจาะไป
ได้ละ ไปพากันไปใส่ละบัดนี้
พักเที่ยงกินข้าวแล้วบ่
เที่ยงบ่
เรียบร้อยแล้ว โอ้ยครับป่านนี้คอยว่าสิมาฝากท้องน้ำอยู่ ท้องกันบ่ได้แล้ว
น้องหัวมีหยังให้สร้างกินน่ะ
มาห้องฟ้าน้ำอยู่
อ่าบ่จันซื้ออาหารมื้อเช้านี้
อืม อะไรให้สร้างมากินเลยเนาะ
โดย
น้องกินแล้วบ่
รบกวนสร้างเพิ่นให้สร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ด
ยังบ่ทันได้กิน
อ๋อ
งานก่อน
ข้าวเช้ายังบ่ได้กิน
ละเอียดเนาะ
โดย
เป็นหยังคือบ่กิน
ยังบ่อยากถ้าเจ้าอ้ายมากินพร้อม
บ่ให้กดบ่ให้โค้งพี่น้องเนาะ
โอ
กัน
้
วันนี้ขออนุญาตมานั่งเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยพอดีเลยได้
อ่า แถน้องหัวพาขึ้นไปเบิ่งเบิ่งหาน้องหัว
นี่พอดี
สำรวจเบิ่งอ่ะ เออ
เออแบบโอ้มองพี่น้องเอ้ยมองมองมอง
มาเล่นน้ำข่อยแน่บ่
<laughs>
อืมยังแต่ขั้นได้แหล้วพี่น้องกันเนาะ
สาวมีสองแต่บ่ได้ลองไป
เออสร้างเขาซื้อ
เนาะ
สีมาให้แล้วเด้อ
เจ้าเจ้า
ฝากให้กับไอ้ลูกกิ้งยังให้ฝ่ายสร้างทางห้องน้ำเฮาเนี่ยเด้อ
เจ้าเจ้า
งามเนาะพอดีเนาะเดี๋ยวมานั่งมึงอยู่หั่น ลองบ่ายมึงอยู่
ระวังปีนท้องมันได้เหรอ
ว้าว
เออเนาะพอดี เพิ่นบ่ได้เอาขึ้นสูงพี่น้องครับพอดีแบบบ่ายนั่งคอยทาง
อืม อืม
รีซิว
เฮลโลบ่เปิดหน้าต่างไปบ่ อ่า
มีแต่ เอฟ ซี มักพี่น้องมักเสียงหัวเรา
อืม
เนาะเสียงหัวคล้ายๆกับน้องแพนว่าซั่น เนาะเคยรู้จักกันบ่กับน้องแพน
บ่
บ้านแก้งจองนี่
บ่
โอ้
บ่ฮู้จักกับน้องเพชรแต่ฮู้จักน้องเอฟ
<laughs> ว้าว
อืม เสียงหัวน้องเพิ่นเป็นเอกลักษณ์ว่าซั่นพี่น้องเนาะ
อืม
หลายผู้หลายคนมัก <laughs> อยากมืดเนาะมื้อนี้ครึ้มๆคือฝนสิตกเนาะ
แม่น ขั้นตอนต่อไปนี่แม่น ติดตั้งเนาะ
รับรองได้มื้อแลงนี่ยันได้นอนหนาวอยู่
แอบ
ใช่เลยแล้วหลังคาเลย
เจ้า เนาะข่อยว่า
อ่าใส่ไป
ใช่เป็นขั้นขั้นตอน
โด
อ่าใส่ทางนี้ก่อนเนาะ
นอนหนาวก็ว่าเป็นหยังอดเอา
คือว่าจับเหลี่ยมโอเคแล้วทางนี้เนาะ
อดเอาเนาะอดเอาเด้อน้องเด้อหาอิหยัง
โดย
อ่า
ขังเอาเด้อ ขัง อดนอนก่อนนอนเจนั่นเอามื้อแลง
<laughs>
โอ้ยจังน้อยสร้างเพิ่นก็ตีขึ้นแล้วนี่พี่เนาะไว้เพิ่นเฮ็ด
หมดแรงก็แล้วแล้วฝ่ายนี่เนาะ แม่นบ่ช่าง
เจ้าแม่นเลย
อ่า
เพราะว่าบ่ได้กบแป้นเด้มีแต่จับใส่จับใส่แล้ว
ช้างกับหกคนพู้นพี่น้องเอ้ย ทีมงาน
ไอ้สตุเมไปใส่
มีไปหาหน่อไม้
แล้วสาดมื้อนี้บ่มีผู้เฮ็ดกินบ่ได้กินข้าวซ้ำมื้อนี้ <laughs> เนาะ แต่เก่าเราปุ๊ปุ๊แล้วนะพี่น้องเห็นพวกเฮาเข้ามาเนาะ
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้เราไปแล้วมื้อนี้ เอ่อไปหาหน่อไม้มาให้สร้างละ
บ่สร้างไอ้ไม้สี่แปดสร้างมาแปดตัวนี่กะว่าสิพอเลยบ่
เจ้ามันก็พอ
กะว่าสิพออยู่เนาะ
เจ้า
อืม
อ้าวก็ละกัน
ประตูนี่สิปิดหม้องไหนประตูใหญ่นี่
ฮะ
บ่ต้องหัว
โดย
ประตูนี่ประตูใหญ่สิปิดหม้องไหนนางปิดหม้องนี้หรือว่าปิดหม้องพี่
แม่เต้นบนละงาน
ปิดหมุงเก่านี่นะ
นี่นะ
ตีนหมูเก่าค่ะ
บ่นี่แล้ว
อัดเข้าในเลยอัดเข้านอกอะไรมันขาตรงนั้นเลย
โดย
อ่าต้องอัดเข้าใน
อันเขาในนะเพราะว่าออกนอกบ่ได้มัน
สบายดีพี่น้องเนาะ
เอ่อเอ่อกีดคนเนาะ
นี่ปะก็ได้มองไงเปล่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
สร้างขออนุญาตถามแน่ ทีมงานนี่ไผเป็นหัวหน้า ผู้นี้บ่โอ้ หัวหน้าสร้างเนาะ
มีชื่อทีมอยู่บ่
มีบ่เสือทีม
ชื่อทีมสร้างยัง
โอ้ยเนาะว่าจันว่าสิเสนอเสือว่าจันให้รถเบิ่งแล้วเบิดหลายนี่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะตัวละแสนแปดแสนแปดแล้วโอ้นักข่อยเลยก็เลยอันเงียบไปก่อนบ่บ่เสนอเนาะ
ตีตีก็บอกไปแต่
คือค้างเราก็ยังดีอยู่เนาะ
เดี๋ยวว่าจันสิลงเลาะเบิ่งทางลุมก่อนนะ
โดย
ต้อนรับอันทางลุงเฮิมก่อนนะ
อืมไฟ
แม่บ่อยู่บ่หัว
ไปหาสวัสดี โดย
สารพัดต่อลิสายไฟพุ่นเนาะ
คนก็ว่าอยากเห็นตอนมากพี่น้องมากกว่าท่าน เนาะสร้างเพิ่นมากแต่หกโมงเช้า ว่าสิทาเก็บกันว่าอันทางเพิ่น
เอาทาง
เออซ่อนไว้จังกี่หัวหน้ามือยังกันนะเออยันคนเก่าแก่ได้
แต่คือใครเลยใช้เงินพื้นเนาะ
ตัวท่าน
ปี
มื้อแล้วเออมื้อนี้แล้วฟังนี่เนาะ มื้อมื้อน่ะข้างนั้นเนาะ
คิดว่าแล้วว่าบ่นี่อันแบบลุงทาง
บ่ฮู้คือกันนั่นแหละ เบิ่ง
ยังต้องเบิ่งตัวจริงเนาะ
ไฟจะรถไฟดับอ้าวก็แล้ว
เลย
อืม
มันต้องใช้เครื่องตัดอันนี้ไม่เชื้อราอีก
จับเหลี่ยมคักแน่แล้วนี่เนาะ
เลย
เปลืองไก่ ร้อยไม่ใหญ่เฮ็ดเรื่องน้ำเพิ่นว่าเนาะ
เพราะว่าเราต้องตัดเจียนแป้นออกมาออกมาเบิดเลยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ เพราะฉะนั้นมันบ่เสมอกันนี่มันสิตีแผ่นชลาบ่ได้
ฟังฟังนั่นก็ต้องเอาออกได้นี่เนาะหัวเนาะ
โดย
ฟังนั่นก็ต้องตีคือกันเนาะ
ก็ได้เพราะมันยืดหยุ่น
เออเออ แม่นบ่ได้มากก็ได้ แต่ก่อนเรื่องธรรมดา มามากับบ้านเขาแล้ว
ใช้ระบบยิงน็อตเอาเด้อพี่น้องเพราะว่าไม่ค่อนข้างจะเป็นไม้เก่า เนาะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นไม้ขยุงนำไปจักเนาะ ต้นเสาเรานี่มีจักไม้ขยุง
มีบ่หัว ไอ้พยุงมีบ่
เนาะ
บ่มีบ่
ห่วยมีเดี๋ยวคอยขอมาก
สิเริ่มยิงทางก่อนนะสร้างเนาะเริ่มที่ก่อนแล้วเนาะ อืม
อ้าวให้ไอ้เด้อ
ศิลา
ได้เลย
นี่นี่แต่แต่
อะไร
อะไร
อัปเดตให้เบิ่งเป็นระยะ เนาะหนึ่งมาก็คือสิยอม
อันนี้ก็ต้องทาสีขาว ตัวนี้ บ่สร้างลืมให้สร้างทาทาสีก่อนเนาะ ตัวนี้เนาะ คือว่าแล้วสีเขาก็มา
สีสีนั่นมันสิเข้ากันบ่กับไม้
หึ
บ่ได้เข้าได้
บ่ขาวบ่
สีทาปูนกับสีทาไม้มันบ่คือกัน
อืม
แต่ว่าสีทากับสีทาไม้เนี่ยต้องเอาสีกระป๋องฮะ
อ่า
เอาก็คิดว่าเจ้ามาทางห้องน้ำอะไรบ่บุญแน่น่ะ
ทาห้องน้ำแล้วน่ะ
อ๋อ
แม่นทาห้องน้ำทาทาไม้บ่ได้ตัวนั้นมันบ่เข้ากัน
อืม มันหลอกเนาะ
แม่นมันลอก
ว่ามันต้องสีสีทาไหมขึ้นมานั่นสีกระป๋อง
อย่าแล้วมันเป็นสีธรรมชาติอยู่
เนาะ
เพราะว่าสีไม้นั่นน่ะมัน
ตัดกันอยู่เนาะ
มันเป็นสีแดงเลยตัวนี้มันเป็นสีสีไม้ธรรมชาติแล้วมันก็สิตัดกันอยู่
อ่า อืม
ทำมันนั่นก็ให้สร้างเพิ่นครบแล้วก็ได้แล้ว
<laughs> อ่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ รื้อถอน เป็นจั่งใด ดีใจบ่
ดีใจแฮง
ดีใจแฮง
โดย
เออน้องว่าจะกั้นห้องบ่ ถ้าเป็นไปได้จะกั้นห้องเนาะ
โดย
กั้นบ่อนใดน่ะ
บนนี้ก็ได้
กั้นกั้นจากไส นี่ ก็ห้องน้อยๆได้น้องหัว
โดย
ส่ำนี้บ่
โดย
ต่อจากนี้ ฮอดนี่บ่
นี่
แม่นแฟนได้แหกมันเนาะ
ฮอดน้องหัว
สี นอกมันเลือกเองได้พี่น้องเอ้ย
เอามาหอย กัน
สีที่ไล่งาม
อืม
หอดประตู
ก็ ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะ
อืม
น้องเพิ่นมักสีนี้ว่าซั่น
พอเป็นไปได้นำเพิ่นก็จะกั้นห้องพี่น้องแต่ว่าเราก็เบิ่งงบประมาณทางบนก่อนนะ
บ่มีก็บ่เป็นหยัง
โอ้บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> อ่าเดี๋ยววนสิไล่งบพี่น้องเนาะไล่งบให้ป้าลุงได้
โดย
หาไปชม เอฟ ซี เพิ่น อ่า เงิน ไล่เป็นสิบเอ็ดล้านเลยซะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงินเหลือจากเฮ็ดห้องน้ำยังอยู่ล้านหนึ่ง เนาะ สิไล่เป็นสิบเอ็ดล้านเลยพี่น้องเอ้ย
สีไม้สักทองกับบ่แม่ งามพี่น้อง
อ่าสิบเอ็ดล้านลบเมื่อวานนี่เก้าเนาะ
โดย
เก้าล้าน แล้วก็มาลบค่าสร้างห้าล้าน ลบค่าสร้าง ห้าล้าน เหลืออยู่เจ็ดล้านเนาะ เจ็ดล้านนี่มาลบ อ่า ซื้อ บานประตูเนาะ เบิดอยู่สามล้านกับแปดสิบสี่พันเป็นเอา สามล้านแปดสิบสี่ เหลืออยู่นำบนตัวนี้งบเหลืออยู่สามล้านเก้าแสนสิบหกพันแล้วก็สิไปจ่ายค่าไม้สี่แปดอีกบ่ฮู้ว่าเส้นเท่าไหร่เนาะ
โดย
อ่าก็สิประมาณ รายสว่าลายเส้นละแสนซาวพี่น้องเอ้ยถ้าว่าลายเส้นละแสนก็ประมาณแปดแสนเนาะก็สิเหลืออยู่เงินประมาณสามล้านพี่น้องเอ้ยเนาะเหลือเงินสามล้านบาดนี้เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันอีกว่าสิรื้อทางนี้เราต้องใส่ไม้หยังอีกแหน่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังพอกระเทินอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าเป็นหยังเนาะ
โดย
บ่มีก็เอาอิหยังเกาะเพิ่นเอิ้น
ไปกลาง
ให้กั้งกั้งเอาเนาะ
โดย
<laughs> เออหากินข้าวกินน้ำเด้อ
โดย
เสียงอย่างคอยหิวข้าวไปจักพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาจังได๋ก็ฝากขอบุญคุณขอบคุณขอบใจทางพ่อบุญทงแหน่เนาะ
<chuckles> ขอขอบใจทางพ่อบุญทงที่เมตตาสงสารลูก
อ่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้อยู่ดีมีแรง ขอให้เจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น บ่ว่าจะเฮ็ดธุรกิจหยังขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเด้อ
เนาะ
ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี บุญกุศลที่พ่อเฮ็ดมีขอให้พ่อได้คืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
สาธุ
และขอบใจบ่าวบุญนำเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
โดยโดย
ไปไสมาไสก็ขอให้มีแต่คนฮักคนแพงเด้อ ขอให้เงินทองไหลมา สาธุ
สาธุขอบใจน้องหัวหลายๆเนาะอวยพรอวยชัยให้พี่น้องเอ้ยเนาะให้อยู่ดีมีแรงก็พอแล้วเนาะบ่เจ็บบ่ไข้เราก็หาหาเงินหาคำก็สิได้เองดอกพี่น้องเอ้ยแม่เราเหือแรงมีแรงเนาะ
โดย โดย
เอาเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปซะเนาะ
โดย
อ่าทางสามก็สิฮอดกันตอนใดเนาะ
โดย
อ่าสวัสด
สบายีดี
พี่น้องเอ้ยเนาะมามาขอไม้แหน่อ่า
กินข้าว
กินข้าวอีกแล้วอืมหอยสดก็เปียกมากเลยปุ๊บโอ้อึ๊บอึ๊บโอเคถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเนาะก็ได้มามอบ
ว่าอยากให้มันเข้ากันแน่
บานประตูเนาะแล้วก็อ่าสีพี่น้องทาห้องน้ำเนาะอ่าถือว่าจวดจ้าดอยู่พี่น้องก็สร้างคนไทย
ยังยากเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นของหาเวลามันสิยากนี่ตอนขึ้นเทิงพุ่น
อืม
ตอนเราขึ้นเทิงพุ่นมันสิยาก
เป็นลาวเป็นห้าง เป็นเป็นเฮา
กำลังติดตั้งโอ้
ไปดูนะ
ครับได้ก็เอาซี่หูก่อนก็ได้อ้าย
แล้วมันมันมันเข้าแล้วตัวนั้นแต่ว่าไม้มันแข็งแล้วอาจารย์
ไม้มันแข็งเพราะว่าเป็นไม้เก่าแก่เอ่อไม้ไม้แต่ดงเพิ่นเอิ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าไปเรื่อยว่าจัง <laughs> เออไม้มันมันอันห่าวได้สุดเลยนะเนาะแบบว่ามันเบิดน้ำเลย
อืม
อืมรุ่นแบบว่าผ้าพันบ่อยากเข้าเลยนะ
จอนคือดอกสว่าง
อ่าเอาขึ้นมีราศีจับแล้วเนาะ
อืม
โอ้โธ่เขามาบ้านแกงทองนี่ บ้านแกงทองในเนี่ยยืนหนึ่งเลยนะนี่ไม่ใช่ละพี่น้องเลยเนาะ เอ้ยเอาจากนั้นก็ขอบุญขอบคุณขอบคุณขอบใจเด้อเนาะทางพ่อบุญทงพี่น้องเลยเนาะที่ได้สดสวยทางครอบครัวน้องฮัวพี่น้องเลย อ่าบอกว่าทั้งเรื่องของน้ำเนาะหลายๆทาน แล้วก็ต่อมาทั้งเฮือนพี่น้องเลย ยังขาดแต่น้ำเนาะน้องฮัวเพิ่นยังบ่มีน้ำพี่น้องเลยเนาะต้องไปซัก เสื้อผ้าก็ต้องไปซักอยู่ น้ำเซพี่น้องเลยเนาะ อ่าเพราะว่า เพื่อนเพิ่นยังบ่มีน้ำเนาะน้ำบาดาลก็โอ้แพงหลายพี่น้องเนาะสาวล้าน อ่า มันจักหน่อยมันเจาะบ่ได้พี่น้องเลยเนาะ เอาจะได้ติดตามรับชมกันทั้งน้องฮัวเพิ่นครอบครัวน้องเพิ่นสิได้ อ่าคือการช่วยเหลือหลายส่ำใดเนาะ อ่าจะได้ครบรวดบ่หรือว่าจังใดฝากติดตามชมกันอีกต่อไปพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจทางพ่อบุญทงก็ขอให้พ่อบุญทงอยู่ดีมีแรงเนาะ อ่าผลบุญที่พ่อสร้างมาก็ขอให้กลับคืนหาพ่อเด้อ ให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัย อ่าขออนุโมทนาบุญนำพี่น้องเนาะสอนคนทุกข์คนยากพี่น้องเนาะ อ่าพาจะโอเคพี่น้องก็ทำบุญกับแสดงขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สบายดีพี่น้องเอ้ย